อร่อย
จริงๆเขาว่าคนกินได้เหมือนกันนะ
จริงเหรอครับ
คนกินได้ครับ
เออเขาว่าคนกินได้
โชว์ลองกินให้พี่ดูหน่อยดิ
ลองดูไหม ลองดูดิเดี๋ยวเขากินตามถ้าโซ่กิน
ไหน ลองดูลองดูลองดู
มีคนก็กินนะกินของของสุนัขเขากินเขาเคี้ยว
ลองดู ลองดูไม่ไหวว่ะกิน
มันมันกรอบๆเป็นขนมปังอะ
ค่ะค่ะ
ลองดิ
มันอ่ะ
เคยเคยตอนนั้น
กินดิ
กินที่เขาจะกินตาม
กินดิ
พี่เนทพี่พี่ใบขอขอ
อ่ะถ้าโซ่กิน
ถ้าโซ่กินเขากินด้วยเลย
ลักกี้ขนมไหม
กินไม่ได้มันแข็ง
มันแข็งโป๊กเลย
แต่มันแข็ง เราจะเคี้ยวไม่ไหว
เจ้าโอ้ยจะทำไมเรากี้เคี้ยว
ต้องกินอันที่เป็นอาหารเม็ด
เด็กๆอ่ะอุ้ย
กินที่เปียกๆอ่ะน้ำกีวีอะไรน่ะ
ครับ
เกวี่เถอะ
เล่นเหมือนขนมปังเลยอ่ะ
เนาะ
ลองดิลองกัดดิ
โหแข็งอ่ะ
แต่มันแข็ง
กัดได้นะ
หาอีกอ่ะ
เหล็กหลุดนั่นไง
เออเนทเดี๋ยวเหล็กหลุด
เหล็กออกมาตั้ง
เนื้อเด็กหลุด
อะไรนะ
ขนมปังอ่ะ
โอ้กินจริงเหรอ
ขนมปังธรรมดาลองกินดิเคี้ยวดิ
ใช่ป่ะ
อ่ะลักกี้นี่อ่ะ
เออขนมปังบวกนมอ่ะ
จริงเหรอ
ไหน
เออ
ไม่อร่อยวะ
อ้าว
เดี๋ยวแค่จะลอง
ไหน
ไหนให้กินดิ
อ๋อแข็งมาก
วันไหนที่ไก่หมดก็มากิน
จริงเหรอ
โอเคอยู่
โอเคไหม
กินได้
นะ คนก็กินได้นะสมาร์ทนะ
อร่อย เป็นขนมปังบวกนม
แต่
เป็นไงบ้างครับลักกี้จะขออีกจะขออีก
เคี้ยวไปแล้วตอนตอนนั้นจะมีกลิ่น
โอ้อร่อยว่ะ
เอ้ยเอา ก็กินอาหารหมากัน
ไม่มีใคร
อะไรเคี้ยวเยอะ
สมาร์ทฮาร์ทอร่อยจริงค่ะ
ลักกี้มา
ของก็ดีจริงครับ
ลักกี้ ลักกี้ขนม
ก็
ลักกี้
อร่อยอ่ะมันคุกกี้เลยอ่ะ
การขอกินน้ำบ้าง
อร่อยว่ะ
เออเหมือนขนมปังอ่ะ
โอเค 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 เคสได้เคี้ยว
นะ
อร่อยนะ
โอ้ย
จะบอกให้
เฮ้ยอร่อยว่ะ
พอพอพออย่าแย่ง
อย่าแย่งน้อง
อย่าแย่งน้องกิน
อ่าให้ขนมลักกี้ลักกี้ต้องจากพวกเราไปแล้วว่า
แต่เขาดู ยาย คนเขาดูอยู่
เออ
กินอาหาร
มันกินได้
อร่อยนะคะจริงๆอร่อยจริงๆค่ะ
กินได้ไงอร่อยด้วย อะไรไหม อ้าว
พอก่อน
อ่าอะไรกินไม่ได้แล้วเหรอ
มันเริ่มจะฉุนฉุน
พอก่อนพอ
อ๋อ
โอเคไปไปไปพอเคี้ยวไปตอนแรกอร่อย
มัน
เออพอ
นะแต่มันจะมีกลิ่น
พอสักพักแล้วมันฉุนฉุนเลย
ฉุนๆหน่อยนึง
ใช่
ไม่แต่มันก็กินได้นะ
กินได้มันกินได้
ไม่ถ้าจุ่มนมเมจิเนี่ย
เออเลิศ
เฮ้ย
เฮ้ยเลิศ
เอาไปเวฟดีกว่า
อย่าบอกนะว่าตื่นเช้ามาเป็นซีเรียลค่ะ
นี่ครับ ได้กินยัง
เอาไปเวฟให้มันนุ่มกว่านี้
รอไหมเออกินกับนมร้อนๆอย่างเงี้ยเนาะ
ตื่นเช้ามาเป็นซีเรียลเลยอะสมาร์ทอะ
ใช่ พี่เขาคงจะหา พวกอะไรมาให้ดีกว่า
ไบร์ทเวลาทุกคนเผลออย่าแอบเอาอาหารหมามากินนะ
ติดฟันเลย
อืมไปฟันเลย
เนสอร่อยเอาอีกดิ
อร่อยจริงนะ
รู้อยู่แต่พอก่อนแยกเนาะ
เย้ชิมดิ
มันแข็งอะแต่ว่าพอกัดไปแล้วสักพักมันก็จะอร่อย
เข้าปากเลยอะไม่ได้ตั้งตัวเลยงับงับ
กัดได้หน่อยดิ
เอาอีกน้องเอาอีกพี่เยน้องเอาอีก
ให้น้องน้องกินน้องอร่อย
อ่าลักกี้
เย้หมดถุง
โอ้สมาร์ทหมดถุงแล้ว
อาทิตย์ อาทิตย์นี้มีป้ายไฟจ้าสมาร์ทฮาร์
มันก็อร่อยอยู่นะ
โอ้ยเลียนิ้วใช่ไหม
โอ้เนี่ยถ้าเขาเลียก็แสดงว่าแสดงความรักนะ
อ๋อ
การเลียของเขา
อ๋อ
เดียมั้งดิเดียพี่มั้งดิ
อ๋อ
อยากให้มารักบ้างอะไรบ้าง
เลี้ยงพี่มันดิ
อยากให้มาละ
เดีย
ไม่เอา มาบอกมัน
ลักกี้นั่งลงนั่งนั่งลงนั่งนั่ง
อาหารมื้อเย็นที่มาไม่มีไม่มีอาหารมื้อเช้าก็ไม่กิน
พยายามจะให้มาเลียมือให้ได้นะจ๊ะ
บายบายลัก
ไม่มี
พ่อจะ
กี้
อาการ
เช็ดทำไมเนี่ย
โอเคโอเค
ลักกี้บายบาย
บายบา
ลักกี้ bye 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 พี่กันล่ะมาลักกี้นั่งลงนั่งลงสวัสดีครับมาลักกี้นั่งลงนั่งลงนั่งลงครับสวัสดีครับครับผมครับครับเร็วครับ
ย บายบาย ครับ ครับ
ครับ
ครับบายบาย
อ่ามือซ้ายนั่งลงมือซ้าย
มือซ้ายขอมือซ้ายหน่อย
นั่งนั่งอ่ามือซ้ายมือซ้าย อ่า มือขวา มือขวาเร็วมือขวา อ่า
อ่า
อ่าโอเค
บายบา
งั้นไปก่อนแล้ว bye bye bye
ย
บายบาย
บายบาย
bye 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 ครับ bye bye ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
อย่าอาหารหมากัน
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อย
ลักกี้